สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูไหนให้ได้ลองไปรับประทานนะครับหรือทำทานเองกันที่บ้านสำหรับใครที่มองหาอาชีพนะครับอาชีพเสริมในช่วงโควิดแบบนี้นะครับก็สามารถนำเมนูนี้ไปทำได้เช่นเดียวกัน ก็คือเมนูปาท่องโก๋นั่นเองนะครับวันนี้เราจะเพิ่มตัวเนยแท้หรือ pure butter เวลาทานก็จะให้ความหอมแล้วก็ดีต่อสุขภาพเราด้วยนะครับปาท่องโก๋โดยทั่วไปนะครับก็จะใช้เนยขาวหรือไม่ก็น้ำมันพืชนะครับแต่วันนี้เราจะใช้ตัวเนยแท้นะครับเข้าไปเป็นส่วนผสมของตัวปาท่องโก๋นะครับก็จะช่วยให้ตัวปาท่องโก๋ของเรานะครับมีความกรอบนอกนะครับแล้วก็นุ่มข้างในนะครับก็จะเพิ่มความอร่อยให้กับตัวปาท่องโก๋ของเราได้เช่นเดียวกัน ตัวสังขยาใบเตยนมสดนะครับเพื่อเพิ่มความอร่อยแล้วก็เพิ่มยอดขายนะครับสำหรับใครที่มีหน้าร้านมาถึงขั้นตอนนะครับการทำตัวแป้งปาท่องโก๋นะครับอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าวันนี้ความพิเศษอยู่ที่ว่าเราใช้ตัวเนยแท้นะครับหรือ pure butter มาแทนตัวน้ำมันนะครับเพื่อเพิ่มความอร่อยความนุ่มให้กับตัวปาท่องโก๋นะครับวันนี้เนยที่เราใช้นะครับเราจะใช้ทั้งหมด50 กรัมนะครับ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ เบกกิ้งโซดา ร่อนให้เข้ากัน ใส่ยีสต์ ใช้พยางตะล่อมให้เข้ากัน ผสมของเหลวนะครับมีน้ำเปล่า น้ำตาลทราย เกลือ แอมโมเนีย คนให้ส่วนผสมละลาย ใส่ส่วนผสมของเหลวนะครับ เนยตราออคิด นะครับใช้มือผสมให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ นะครับพอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมนะครับมาแลบซีลนะครับแล้วก็จะไปหมักแป้งนะครับ 4-5 ชั่วโมงนะครับในอุณหภูมิห้อง มาถึงในส่วนของตัวไส้สังขยานมสดนะครับ ส่วนผสมที่เราใช้นะครับก็คือเนยตาออคิดนะครับ วันนี้เราใช้ในส่วนของขนาด 227 กรัมนะครับ ก็เราสามารถใช้ได้ทั้งก้อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ หรือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อเตรียมเอาไว้ แป้งกวนไส้ครับ นมผง น้ำตาลทราย ไข่ไก่ น้ำใบเตย นมสด วิปปิ้งครีม นมข้นจืดตาออคิด นมข้นหวานตามะลิ คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนะครับพอส่วนผสมเข้ากันเราจะนำไปตั้งไฟกวนนะครับ ใช้ไฟปานกลางกวนจนกว่าส่วนผสมจะข้นนะครับ พอส่วนผสมข้นนะครับ ใส่ตัวเนยชนิดเค็มตาออคิด คนให้ส่วนผสมเนยละลายนะครับ แล้วก็ยกขึ้นจากเตา หลังจากที่เราพักแป้งจนขึ้นฟูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้พายางนะครับตะล่อมในส่วนของตัวแป้งนะครับ ให้ส่วนผสมเขาเข้ากัน และหลังจากนั้นก็เทลงบนโต๊ะ จากนั้นนะครับเก็บก้อนแป้งนะครับให้เนื้อเขาเนียน แล้วก็นำผ้าขาวบางคลุมนะครับเพื่อไม่ให้แห้ง จากนั้นนะครับตัดแป้งออกมาส่วนหนึ่ง ส่วนขนาดของตัวนะครับขึ้นอยู่กับความชอบเราสามารถทำได้ทั้งขนาดใหญ่แล้วก็เล็ก ส่วนความหนานะครับก็ขนาดตามต้องการนะครับจะประมาณสักครึ่งเซนหรือ1เซนก็ได้ จากนั้นนะครับใช้น้ำแต้มนะครับ ก็ตัวเว้นตัว นั้นนะครับเดี๋ยวนำไปลงทอดนะครับก่อนทอดนะครับเราก็ยืดตัวนิดนึงแล้วก็นำลงทอดนะครับ ไฟที่ใช้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราจะใช้ไฟกลางในเรื่องของการทอดนะครับหลังจากนั้นพอเราทอดไปสักได้สักด้านหนึ่งแล้วเราก็กลับคอยหมั่นกลับด้านในส่วนของตัวปาท่องโก๋ก็จะช่วยในเรื่องของการขึ้นฟูหรือการดีดตัวของตัวปาท่องโก๋เองตัวปาท่องโก๋ก็จะเป็นสีที่สม่ำเสมอ อันนี้นะครับเราก็ทอดในส่วนของตัวปาท่องโก๋เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงตัวสังขยาใบเตยนะครับนมสดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนะครับวันนี้อย่างที่เราทราบกันไปนะครับว่าเราใช้เนยตาออคิดตัวเนยเองเนี่ยเขาก็จะช่วยให้ตัวปาท่องโก๋เนี่ยด้านในเนี่ยเขามีความนุ่มสังขยาเนี่ยจะใส่เนยค่อนข้างเยอะนะครับและเห็นปริมาณที่ค่อนข้างชัดเจนตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความหอมทำให้สังขยาของเราเนี่ยมีความหอมมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่เปิดหน้าร้านเราก็สามารถเลือกวิธีการจัดเสิร์ฟเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเห็นแล้วดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นวันนี้สังขยาของเราเป็นสังขยาใบเตยนะครับใครที่ไม่ชอบใบเตยหรืออยากให้มีสังขยารสชาติต่างๆนะครับเพิ่มรสชาติให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นก็สามารถนำสูตรนี้ไปดัดแปลงได้เลย สำหรับวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ความรู้ไปพอสมควรแล้วนะครับใครที่ ชื่นชอบหรือรักในการทานปาท่องโก๋นะครับก็สามารถนำสูตรนี้ไปทำทานเองที่บ้านได้หรือนะครับจะนำไปทำขายในช่วงโควิดนี้ก็ได้เป็นอาชีพเสริมได้เลยนะครับก็ฝากติดตามนะครับในครั้งหน้านะครับว่าผมจะมาทำเมนูอะไรให้ท่านผู้ชมได้ลองชิมกันนะครับก็เอาไว้โอกาสหน้าแล้วมาเจอกันครับสวัสดีครับ